สวัสดีครับ พบกับผม The Room Hotel ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวห้องพัก Loft Hostel Station นะครับ ก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ นี่นะก็อยู่ที่พักที่นี่นะครับ ผมนอนห้องส่วนตัวนะครับ แต่ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ อันนี้ก็เป็น เตียงเดี่ยวนะครับ มีผ้าห่มเอ้ยมีผ้าห่มแล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะครับ ไว้อาบน้ำนะ ก็จะเป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำรวมนะครับ นี่นะเปิดประตูก็เป็นระบบคีย์การ์ดนะครับ ค่ามัดจำคีย์การ์ด200นะฮะ อันนี้เขาอยู่ห้อง 305 นะครับพอดีผมจอง Agoda นะ นี่นะก็มีทีวีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำรวมนะ มีเครื่องปรับอากาศนะ เดี๋ยวสักครู่นะ อยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวพาเดินไปดูนะ นี่นะบรรยากาศภายใน ลงด้านนอกห้องลงพักนะครับ นี่นะห้องน้ำพาไปดูนะห้องน้ำชายนะ นี่ครับห้องน้ำชายนะ ห้องน้ำหญิงขออนุญาตไม่เข้าแล้วกันนะครับ มีห้องอาบน้ำนะมีน้ำอุ่นนะครับ มันก็จะมี เจลแชมพูแล้วก็เจลสบู่นะฮะ มีสองห้องนะฮะ นี่นะ นี่ก็จะมีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้ามีเจลนะครับ อันนี้เป็นชักโครกนะ ไว้สำหรับถ่ายหนังอันนี้ก็มีโถปัสสาวะชายนะครับ ก็บรรยากาศห้องพักเนี่ยก็ถือว่าดีนะ ผมก็เคยนอนนะ ตรงแถวโรงแรมที่หนึ่งนะครับ ใกล้สนามบินดอนเมืองนะ เพื่อนลองไปหาดูแล้วกันนะ ก็บรรยากาศคล้ายๆนะก็ผมจะเดินทางรถไฟตอนเช้านะครับ ผมพักห้อง 305 นะ คีย์การ์ดนะ มันมี QR code ใช่ไหมแล้วก็แตะนี้ ก็เปิดนะ ผมเคยรีวิวโรงแรมหลายที่นะ มีคีย์การ์ดเนี่ยผมยังไม่เคยสอนเลยนะ นี่เป็นคลิปแรกนะ ที่เปิดคีย์การ์ดเข้าห้องนะ นี่ก็ล็อกไปทางนี้นะหมุนไปทางซ้ายนะ ก็ล็อกแล้วนะครับ ก็ถือว่าสะอาดดีนะครับ ก็มีถังขยะด้วย นะเดี๋ยวผมก็จะนั่งทานข้าวนะครับ แล้วก็จะ อาบน้ำพักผ่อน แล้วก็คืนนี้เขาจะนอนยาวเลยนะ แล้วคืนนี้ตื่นแต่เช้าเพื่อจะไป นั่งรถไฟนะเคลื่อนที่หัวลำโพงไปลงที่บางซื่อแล้วก็จะไปต่อขบวน 135 ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ท่านในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีก็มือผิดพลาดพลาดสมัยต้องกราบขออภัยนะครับ สวัสดีครับ